ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เป็นบทเรียนที่ 3 นะคะ สืบเนื่องจากบทเรียนที่ 2 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในบทเรียนที่ 3 นี้เราจะเริ่มปฏิบัติท่ารำนะคะ ตั้งแต่บทร้องที่ว่า กินนอนรำซ้ำช้างประสานงา ท่าพระรามาโกงศิลป์ ภมรเคล้ามัจฉาชมวาริน หลงไหลได้สิ้นหงลินรา แล้วจบด้วยรำนะคะ คุณครูขอแนะนำว่าให้นักเรียน ปฏิบัติท่ารำทบทวนท่ารำตั้งแต่ต้นไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ แล้วเมื่อปฏิบัติท่ารำจบ ครูก็จะมาอธิบายท่าย่อยนะคะสำหรับบทร้องในวันนี้ ในรายละเอียดในการเชื่อมท่าต่างๆนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจในการเชื่อมท่าแล้วในการปฏิบัติท่าแล้ว ก็ขอให้นักเรียนทบทวนนะคะ ย้อนกลับไปทบทวน ตั้งแต่แรกนะคะ ซ้ำๆจนนักเรียนสามารถปฏิบัติท่ารำได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ท่าออกนะคะ พร้อมๆกันค่ะ ตั้งท่ารอครูนะคะ เดี๋ยวครูเปิดเทปแป๊บหนึ่ง
เทพนาพนม ปฐมมา อายทอม สีหน้า สอด สอย มา ลา ข้านางนอน
ผาลานะคะ ต่อไปจะเป็นบทร้องที่เราจะต่อใหม่นะคะ กินนอนรำซ้ำช้างประสานงานะคะ เตรียมนะคะ
นอนรำซ้ำช้าง
ต่อไปพมรเคล้ามัจฉาชมวาริน เดี่ยวเท้านะคะ ยืด ยุด วางเท้าลง ตั้งมือขึ้น แขน กระทุ้ง กับเอียงยืด ต่อไปรับนะคะ ถอน ผาลาสั้น ก้าว จีบ นะคะ นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กินนอนรำซ้ำช้างประสานงา ท่าพระ รามากงศิล ภมรเคล้ามัจฉาชมวาริน หลงไหลได้สิ้น หงรินรา และก็ท่ารำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ปฏิบัติท่ารำย่อยนะคะ นาฏยศัพท์ที่อยู่ในบทร้องดังกล่าวนะคะ ก็จะมีการเยื้องตัว นะคะ ในท่า พระรามา นะคะ การเยื้องก็คือสะดุ้ง นะคะสะดุ้ง สะดุ้งขึ้นกดไหล่ขวา นะคะ สะดุ้งขึ้นกดไหล่ซ้ายนะคะ ลากคอไปด้วยนะคะสะดุ้งขึ้น นี่เราเรียกว่าการเยื้องตัวนะคะอีกอันนึงคือการเดี่ยวเท้านะคะ การเดี่ยวเท้าของตัวนางนะก็คือใช้ส้นเท้านะคะ แตะลงที่น่อง นะคะของเท้าที่ยืนอยู่และกันขาออก กันหน้าขาออก เชิดปลายเท้าขึ้นนะคะนี่คือการเดี่ยวเท้านะคะที่เราจะต้องเจอนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะคะหมดที่โบก พักเพลงนะคะ กินนอนรำนะคะหันมาด้านหน้านะคะ ประเท้าซ้าย จีบขวาหงายมือซ้ายนักเรียนต้องทำความเข้าใจนะคะว่าตอนนี้ ครูใช้กล้องด้านหน้านะคะบันทึกภาพเพราะฉะนั้น ถ้ารำเนี่ยทิศหรือมือมันจะตรงกันข้ามนะคะ เดี๋ยวนักเรียนฟังครูบรรยายไปแล้วทำตามนะ ประกินนอนยืด ลงรำ นะคะก้าวเท้าซ้ายลงเอียงซ้ายตั้งวงมือซ้ายจีบหงายมือขวาตึง กินนอนรำ นะคะเอาใหม่ เออเออเอย กินนอน รำ ซ้ำ ช้าง เอยนะคะ กินนอน รำ ชี้มือกดปลายนิ้วลงคว่ำนะคะ ระดับหน้าอกเอียงซ้าย นะคะ ซ้ำยืดตัวขึ้น นะคะคลายจีบไม่โทษทีค่ะคลายมือออกหงายก้าวเท้าขวายืดตัวขึ้น ซ้ำช้างเอ่ยนะคะ คลายมือออก นะคะคลายมือออกในท่าเชื่อม เออเออ เอย ประสาน งานะคะ ดูด้านข้าง หน้าตรงนะคะจีบหงายหน้าตรง นะ ประสานงา นะคะถอน แตะเท้าซ้ายท่า พระ นะคะก้าว รา มา เอื้อนเยื้อง เออ เอ ยยุบตัวลงปล่อยมือออก โกง ศิล นะคะ ก้าวข้างด้านซ้าย จีบคว่ำมือขวาตึง มือซ้ายจีบหงายเฉียงมาทางด้านขวาเล็กน้อยเอียงขวาโก่งศิล หันไปโบกด้านซ้าย เออเออ เออ เออ เออเออเออนะคะ เดี๋ยวครูจะทำช้าๆอีกเที่ยวหนึ่งนะ โบกพักเพลงไว้ ไป กินนอน รำ ยุบซ้ำช้าง เอยยืดตัวขึ้นคลายมือออก เออเออเอย ประสาน งา ถอนเท้า ท่า พระ ก้าวขวา รา มาเยื้อง เอยยุบ โกง สิน เออ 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 เออเอย นะคะ ได้ไหม ค่อยๆทำไปทีละท่านะคะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไป นะดู ต่อไปต่อนะคะ พมรเคล้า มัจฉาชมวาลินหลงไหลได้สิ้นหงรินรานะ โบกไว้ นะถ้าพมรเคล้า พมร เคล้า นะ จากข้างซ้ายแล้วก็มาทำข้างขวาแตะเท้าซ้ายหัวเอียงขวา หันด้านซ้าย มัด ฉา เอ้ยเดี่ยวเท้านะคะแขนตึงจีบ ยืด ก้าวเท้าขวาลงเอิงเอิงเอยปล่อยจีบตั้งมือ ยกเท้าซ้ายมาข้างหน้า ชมวารินนะมือซ้ายป้องหน้ามือขวาหงาย งอแขนข้างลำตัวเอียงซ้าย ชมวารินยืด หลง ไหลนะคะ หันมาด้านหน้ากระทุ้งเท้าขวา ปล่อยจีบออกได้ สิ้น นะคะ ยืด เอ เอยกับเอียงกระทุ้ง หงลิน ลา เอ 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 เอยอีกเที่ยวนะคะ พมร เคล้า มัด ชา เอ เอ เอย ชมวาริน ยืด ลง ไหล ได้สิ้นกับเอียงขยันเท้า เอ เอ เอยกระทุ้ง หงลิน รา เอ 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 เอยต่อไปท่ารับนะคะ ถอนเท้าขวา แตะเท้าซ้าย ปล่อยมือจีบซ้ายขึ้นเป็นท่าผาลาสั้นแตะเท้าขวา หมุนมา ด้านขวา ก้าวเท้าขวา จีบคว่ำมือขวา หัวเอียงซ้าย ยืดแตะ นะคะเอาใหม่ เอ เอย น้อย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  น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อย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  น้อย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  น้อยปล่อยจีบน้อยน้อยพาลาน้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยน้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อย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  น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อย นะคะ ก็ เรามาทวนกันนะแม่ท่ามีอะไร กินนอนรำ ช้างประสานงา นะคะ ท่าช้างซ้ำช้างประสานงา ท่าพระ ลามา กง ศิล พมรเคล้า มัด ฉา ชม วา ลิน งอแขนนะคะ หลง ไหล กระทุ้ง ได้ สิ้น ขยันเท้า หง ลิน ลา นะ ถ้ารับ นี่ครูหันทิศหน้าให้ดู น้อย นะ เออ เออ เฮอ เอิง เอย นี่นะ น้อย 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 น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อย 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 น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยนี่หมุน น้อย น้อยนี่น้อย น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย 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 น้อย น้อย หันข้างขวา น้อย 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 น้อยนี่น้อย น้อย น้อย นะคะ ก็จบไปนะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะ แล้วก็ไปฝึกปฏิบัติกันให้ได้นะคะ ครูแนะนำว่าให้ฝึกตั้งแต่ต้นนะคะ รำไปพร้อมครูตั้งแต่ต้นชั่วโมง พอจบแล้วกลับไปทบทวนท่าดิบ ถ้าท่าไหนยังไม่ได้นะ ไปรีเทปดูว่าครูเชื่อมท่ายังไงนะ แล้วก็รำซ้ำๆ เปิดซ้ำๆนะคะ พร้อมทั้งบันทึกท่ารำเอาไว้นะ ถ้ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็ ทักเข้ามาหาครูในกลุ่มได้นะ สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ